สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง Enjoy life channel นะครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกคนไปที่คาเฟ่หนึ่งนะครับ มีชื่อว่า Mood Cafe and Bistro นั่นเอง ที่นี่นะครับเขาว่ากันว่ารสชาติอาหารอร่อยมากเลยนะครับ พร้อมแล้วออกเดินทางกันได้เลยครับ
ตอนนี้ผมก็ได้เดินทางมาถึง Mood Cafe and Bistro แล้วนะครับ บรรยากาศเต็มไปด้วยความเงียบสงบนะครับ ดีไซน์สไตล์อิตาเลียนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารสปาเกตตี้พิซซ่านะครับ หรือว่าเป็นเครื่องดื่มเยอะแยะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นชาเขียวช็อกโกแลตหรือว่าเป็นกาแฟนั่นเองนะครับผม คาเฟ่แห่งนี้เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย และเหมาะสำหรับทุกโอกาสด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวันเกิด วันหยุดพิเศษ สามารถพาคุณพ่อคุณแม่หรือว่าเพื่อนๆนะครับมานั่งเล่นนั่งชิลกินอาหารอร่อยๆ นอกจากนี้นะครับทางร้านก็ได้แบ่งที่นั่งเป็นสองโซนด้วยกันนะคะผมโซนแรกก็จะเป็นโซนด้านในนะครับบรรยากาศที่เงียบสงบและเย็นสบาย และโซนที่สองก็จะเป็นโซนด้านนอกร้านนะคะเป็นโซน outdoor นั่นเองนะคะ ที่เต็มไปด้วยต้นไม้หลากหลายชนิดหลากหลายสายพันธุ์ชมบรรยากาศสุดฟินกันเลยทีเดียวนะครับ ที่นี่นะครับตั้งอยู่ใจกลางเมืองพัทยาของเรานั่นเอง เป็นป่าขนาดย่อมนะคะที่เต็มไปด้วยต้นไม้ และมีมุมถ่ายรูปเยอะแยะมากมายเลยนะครับผม หากเพื่อนๆคนไหนที่ชอบถ่ายรูปชอบเซลฟี่นะครับ เป็นอีกที่หนึ่งนะครับที่ผมแนะนำรับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ หากเพื่อนๆคนไหนชอบไลฟ์สไตล์แบบนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย